ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับจะมาสอนวิธีการสร้างใบกำกับภาษีขายนะครับ จากโปรแกรมนะครับ กรณีที่นะครับกิจการของเรานะครับไม่ได้นะครับใช้ระบบการขายอย่างเต็มรูปแบบนะครับ แต่ต้องการเปิดใบกำกับภาษีนะครับ ให้เราคลิกมาที่การขายและก็รายได้ครับ จากนั้นนะครับ คลิกมาที่ใบกำกับภาษีเลยนะครับ และให้คลิกคำว่าสร้างเอกสารใหม่นะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เรากรอกข้อมูลของลูกค้านะครับ กรณีที่เรานั้นเคยมีการซื้อขายกับลูกค้าเจ้านี้กันมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ตัวข้อมูลนะครับก็จะอยู่ในระบบเรียบร้อยนะครับ แค่เราพิมพ์ search อย่างเดียวนะครับ สมมติผมขายให้บริษัทตัวอย่าง F จำกัด ครับ มันจะขึ้นข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับ วันที่เอกสารนะครับก็คือวันที่ณวันนี้ณปัจจุบันนะครับ กรณีที่เรามีการเปิดใบกำกับภาษีย้อนหลังนะครับ ต้องการลงวันที่ย้อนหลัง ก็สามารถทำได้โดยการ พิมพ์แก้ไขวันที่นะครับ หรือจะเลือกวันที่ตรงนี้ก็ทำได้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็เลือกสินค้าที่เราขายให้ลูกค้านะครับ เช่นเราขายสินค้า B นะครับ ให้ลูกค้า แล้วก็ตรงนี้นะครับ ใส่จำนวนเงิน ใส่จำนวนหน่วยนะครับที่ขาย ใส่จำนวนเงินนะครับ เหมือนเดิมครับ ราคาจะมีอยู่ 2 ราคานะครับ ราคาที่ไม่รวมภาษีกับราคาที่รวมภาษีแล้วนะครับ กรณีที่เป็นราคาที่ไม่รวมภาษีนะครับ ระบบก็จะ คูณแวตให้เราเรียบร้อยนะครับ แต่กรณีที่ราคา 100 บาทนี้นะครับ รวมภาษีแล้วนะครับ ระบบก็จะถอดแวตกลับให้เรานะครับ ว่า 100 นี้นะครับ 100 นี้คูณออกมาแล้ว ราคาก่อนแวตเท่าไหร่นะครับ มียอดแวตเท่าไหร่ นะครับ กรณีที่เป็นราคารวมแวตแล้วนะครับ จากนั้นนะครับก็กด save นะกดบันทึกได้เลยหรือกด F2 ได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับ คราวนี้นะครับเราก็จะสังเกตเห็นสถานะตรงนี้นะครับ สถานะถ้าเป็นสีแดงนะครับ หมายความว่าเรานะครับยังไม่ได้ทำการรับชำระเงินนะครับ ซึ่ง สถานะสีแดงหลักๆก็จะมีอยู่2สถานะก็คือ 1 overdue นะครับ ตัวนี้ครับกับ 2 debtor นะครับ overdue หมายความว่าเรายังไม่ได้รับชำระนะครับ แต่มันเกินเครดิตที่เราให้เขาไปแล้วนะครับ กรณีที่2คือ debtor นะครับ debtor คือเราก็ยังไม่รับชำระเงินเหมือนกันนะครับ แต่ยังไม่เกินนะครับเครดิตที่เราให้เขาไปนะครับ ส่วนถ้าเป็นสถานะสีเขียวแสดงว่าเราได้ทำการ รับชำระเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นต่อมาคือทำการพิมพ์ใบกำกับภาษีนะครับ เราก็สามารถเลือกได้เลยว่าเป็นสำเนาเท่าไหร่ต้นฉบับเท่าไหร่นะครับ แล้วกดพิมพ์ ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับ กรณีที่นะครับสมมุตินะครับว่าลูกค้านะครับ มาจ่ายชำระเงินนะครับ มาจ่ายชำระเงินนะครับ ให้เรานะครับ คลิกที่ตัวนี้ครับ จากนั้นนะครับ กดที่รับชำระนะครับ ก็ให้ใส่วันที่รับชำระนะครับ สมมุติรับชำระวันที่ 9 นะครับ จากนั้นก็ดูรายละเอียดข้อมูลอีกรอบหนึ่งนะครับ คราวนี้มาที่สูตรครับ สูตรก็คือสูตรการรับชำระว่าเราชำระผ่านอะไร ผ่านเงินสด หรือรับชำระผ่านแบงก์แบงก์ไหนนะครับ ก็เลือกได้นะครับ เช่น BBL ก็จะเป็นแบงก์กรุงเทพ K-Bank ก็เป็นกสิกร SCB ก็เป็นไทยพาณิชย์นะครับสมมติผมเลือกเป็นรับชำระผ่านไทยพาณิชย์นะครับ แล้วก็กดบันทึกหรือ F2 ได้เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเราจะพิมพ์ใบเสร็จรับเงินนะครับ ก็ให้เราคลิกตรงนี้นะครับ จากนั้นพิมพ์เอกสารนะครับ ว่าเราก็เลือกว่าจะเป็นใบเสร็จรับเงินเท่าไหร่สำเนาเท่าไหร่นะครับ แล้วกดพิมพ์เอกสาร หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับการเปิดใบกำกับภาษีนะครับในระบบของการขายครับ